ปัญหาโช้คประตูติดตั้งแล้วบานประตูปิดแรง หรือปิดเบาเกินไป ไม่เป็นตามที่ต้องการ ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องแหม่มนะคะ ปัญหาโช้คประตูติดตั้งแล้วบานประตูปิดแรง ปิดเบา ไม่เป็นตามที่ต้องการ สาเหตุเกิดจาก หนึ่ง ติดตั้งไม่ได้ระยะ สอง ไม่ได้ปรับจังหวะเปิดปิดหลังติดตั้งประตู สาม โช้คประตูชำรุด โดยสังเกตว่ามีน้ำมันซึมที่โช้ค วิธีการแก้ไขปัญหา หนึ่ง ตรวจสอบให้ได้ระยะการติดตั้ง จากจุดหมุนหัวโช้คถึงขอบวงกบประตูประมาณ หก เซนติเมตร สอง ให้ทำการปรับตั้งจังหวะเปิดปิดประตูตามความต้องการ เพราะโช้คประตูรุ่นต่างๆ สามารถปรับตั้งจังหวะเปิดปิดได้ โดยให้หมุนตามเข็มนาฬิกา เป็นการลดความเร็วในการเปิดปิดประตู ส่วนถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกา จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการเปิดปิดประตูค่ะ แต่หากมีน้ำมันซึมที่ตัวโช้คต้องเปลี่ยนตัวใหม่เท่านั้น ซ่อมเองได้ง่ายๆ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้กดติดตามที่ช่อง Hafele Thailand นี่เลย